สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ SuckerGamer Review นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเทคที่สามารถทำให้กลมกลืนกับพื้นหลังได้นะครับ เริ่มจากการที่เราจะต้องสร้างเทคก่อนเลยนะ โอเค สร้างเทค คุณจะเขียนอะไรก็ได้ตรงนี้ สิ่งที่คุณจะเขียนนะ โอเค คลิกตรงนี้เปลี่ยนสีได้นะ เปลี่ยนสีไปเลย ทีนี้มันน่าจะกลมกลืนนะ โอเค หลังจากนั้นนะฮะ ให้เราคลิกที่ layer ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ normal เปลี่ยนเป็น hue นะครับ hue หรือ hue นะครับ hue โอเคนะฮะ คุณก็จะเห็นงานของคุณนะฮะ เรียบร้อยแล้ว กด Ctrl T กดผิดที่ครับ โอเค กด Ctrl T สามารถปรับได้นะฮะ แค่นี้นะฮะ งานของคุณก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยมันจะเก็บความละเอียดตรงนี้ไว้ด้วย ช่วงขาวๆนี้ นะฮะแต่ hue นะฮะ ก็ไม่สามารถใช้ได้กับทุก wallpaper นะฮะ หรือ background นะฮะ โอเค เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า hue นะฮะ โอ้โห ตัวนี้แทบจะไม่เห็นเลยฮะ เนี่ย ผมเขียนว่า fail ไปยังไม่เห็นเลยนะฮะ ซึ่งไม่มีอะไรที่ผมทำพลาดนะฮะ แต่ยังมีวิธีแก้นะครับ คุณสามารถเอา hue เนี่ยนะครับ ปรับเป็น soft light ได้เลยนะฮะ เนี่ย soft light ตรงนี้นะ บางงานก็คุณก็จะต้องใช้ hard light นะ โอเค นี่คือ soft light นะฮะ โอเค เดี๋ยวปิดก่อน โอเคฮะ นี่คือ soft light นะฮะ คือมันก็ แล้วแต่นะ ผลงานที่จะทำออกมา โอเคนะ ต่อไปนะฮะ ก็ soft light เหมือนกันครับ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้กับ hue นะฮะ soft light สำหรับวันนี้นะ ก็คงไม่มี trick อะไรมากนะสำหรับการ ทำ text text อะไรวะ <laughs> เทคกลมกลืนกับพื้นหลังนะฮะ ก็ สวัสดีครับ อ้อและอย่าลืมคอมเมนต์ Subscribe and Share ด้วยนะครับ แน่นอนว่าจะทำผลงานให้ดีเพื่อที่จะให้ผู้ชมได้ชมกันครับ ขอบคุณครับ